สวัสดีค่ะ กฎหมายเพื่อชีวิตค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกรณีของกฎหมายเพื่อชีวิตว่าด้วยการขายฝาก ครั้งที่แล้วซื้อขายนะคะ ซื้อขายแบ่งออกเป็นสองประเภทจำได้ไหมคะ ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ประเภทหนึ่ง ส่วนอีกประเภทหนึ่งค่ะ คือการซื้อขายสังหาริมทรัพย์ เมื่อมีการชำระราคาส่งมอบสัญญาซื้อขายสมบูรณ์ แต่ถ้าเราจะฟ้องร้องบังคับคดีกันในส่วนของการซื้อขายสังหา กรณีทรัพย์นั้นมีมูลค่า สองพัน บาท สองหมื่น บาทขึ้นไป สองหมื่น บาทขึ้นไป กฎหมายขอหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หนึ่ง การมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อฝ่ายผู้ต้องรับผิดเป็นสำคัญ สอง การวางมัดจำ หรือ สาม การชำระหนี้บางส่วน วันนี้ขออนุญาตทบทวนแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะไปส่วนของการขายฝากนะคะ เพราะสัญญาขายฝากเชื่อมโยงกับสัญญาซื้อขายด้วยค่ะ มายกตัวอย่างกรณีของการซื้อขายสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าเกินกว่า สองหมื่น บาท แล้วปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามสัญญานะคะ ผลมันจะเป็นอย่างไร สมมุติค่ะ สมมุติ กรณีนี้เราซื้อโทรศัพท์มือถือกันราคา สองหมื่นแปดพัน บาท ครูในฐานะของผู้ซื้อค่ะ ได้ลงลายมือชื่อไว้ในสัญญาซื้อขาย ว่าจะทำการซื้อโทรศัพท์มือถือราคา สองหมื่นแปดพัน โดยที่จะชำระราคาพร้อมรับเครื่องในวันถัดไป ไม่ได้มีการมัดจำ ไม่ได้มีการชำระหนี้บางส่วน มีแต่สัญญาลงลายมือชื่อครูเท่านั้นในฐานะผู้ซื้อ ว่าจะชำระราคาและส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ เพียงคนเดียวแล้วลงชื่อในสัญญา ข้อ ข้อเท็จจริงปรากฏว่ารุ่งขึ้น ครูพร้อมที่จะมาชำระหนี้เงิน สองหมื่นแปดพัน พร้อมกับรับโทรศัพท์มือถือจากทางร้าน แต่ทางร้านแจ้งว่าหลังจากที่เราทำสัญญากันไว้ประมาณ สิบ นาที มีลูกค้าถือเงินสด สองหมื่นแปดพัน มาแล้วซื้อโทรศัพท์ไปเลย กรณีนี้ก็เลยตอบปฏิเสธที่จะทำการซื้อขายกับครูค่ะ ครูใช้สัญญาที่ครูมีอยู่ลงลายมือชื่อครูฟ้องร้านได้ไหมคะ เพราะกฎหมายบอกว่าถ้าการซื้อขายสังหาเกินกว่า สองหมื่น บาท ขอให้มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อฝ่ายผู้ต้องรับผิดกรณีนี้ก็ฟ้องได้แล้ว กลับมาดูที่สัญญา ตอนนี้สัญญาฉบับนี้ใครเป็นผู้รับผิดคะ ครูหรือร้าน คำตอบ ร้านเป็นฝ่ายที่ต้องรับผิดค่ะ และร้านไม่ได้ลงลายมือชื่อ ฉะนั้นครูไม่สามารถฟ้องร้านได้ค่ะ เพราะในสัญญามีเพียงลายมือชื่อครูเพียงคนเดียว ถ้าข้อเท็จจริงเปลี่ยนไปว่าคนที่ผิดสัญญาคือครู ครูไม่นำเงิน สองหมื่นแปดพัน มาชำระให้กับทางร้านเป็นค่าโทรศัพท์มือถือ ทางร้านอาศัยสัญญาที่มีแค่ลายมือชื่อครู โดยไม่มีลายมือชื่อของทางร้านฟ้องครูได้หรือเปล่า คำตอบ ได้ค่ะ แม้ในสัญญาดังกล่าวจะไม่ปรากฏลายมือชื่อของร้าน แต่มีลายมือชื่อของผู้ที่ต้องรับผิดตามสัญญาคือครู ไม่มารับโทรศัพท์มือถือที่ตกลงซื้อขายกันไว้ กรณีนี้ร้านใช้สิทธินี้ฟ้องครูได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าคำว่าหลักฐานเป็นหนังสือ กฎหมายใช้คำว่าขอฝ่ายผู้ต้องรับผิดเป็นสำคัญ เมื่อมีลายมือชื่อของผู้ต้องรับผิดกรณีนี้ฟ้องได้นะคะ จากนั้นเรามาดูกรณีของสัญญาขายฝาก ลักษณะของสัญญาขายฝากนะคะ เป็นลักษณะเช่นเดียวกับซื้อขายเลย คืออะไร ถ้าเป็นขายฝากอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ คุณต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วย ถ้าไม่ทำสัญญาขายฝากกลายเป็นโมฆะ แต่มันมีข้อแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมากับกรณีของขายฝาก ก็คือว่าให้สิทธิผู้ขายไถ่คืนได้ภายในกำหนดระยะเวลาค่ะ เปลี่ยนจากชื่อคำว่าผู้ซื้อผู้ขายเป็นผู้ขายฝากกับผู้รับซื้อฝาก ให้ภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ครูต้องการเงินจำนวนหนึ่ง แต่ครูก็ไม่อยากจำนองที่ ก็เลยเอาที่ดินแปลงหนึ่งไปขายฝากไว้กับคุณค่ะ กรณีนี้ครูกลายเป็นผู้ขายฝาก ส่วนคุณผู้รับซื้อไว้กลายเป็นผู้รับซื้อฝากค่ะ เงื่อนไขเหมือนกันคือต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ และที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าในโฉนดนั้นต้องมีกำหนดระยะเวลาไถ่ถอนคืนด้วยค่ะ สัญญาขายฝาก กรรมสิทธิ์โอนไปยังผู้ซื้อทันที ทันทีนะคะ แต่ให้สิทธิ์ผู้ขายฝากไถ่ถอนคืนได้ภายในกำหนดระยะเวลา ฉะนั้นที่ดินแปลงนี้ที่ครูทำการขายฝากไว้กับคุณ เมื่อครูทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วโฉนดแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้กลายเป็นของคุณแล้วค่ะ ในฐานะของผู้รับซื้อฝาก แต่อย่าลืม เมื่อมันมีกำหนดระยะเวลาไว้ว่าให้ครูไถ่ถอนคืนเมื่อไหร่ ครูยังมีสิทธิ์ไถ่ถอนคืนได้ภายในกำหนดระยะเวลานั้น ถ้าไม่สามารถไถ่ถอนคืนได้ภายในกำหนดระยะเวลา ทรัพย์ที่ขายฝากตกเป็นของผู้ซื้อแบบสมบูรณ์ และไม่มีสิทธิ์มาขอไถ่ถอนคืน นอกจากจะซื้อขายกันตามปกติ ระยะเวลาของการไถ่ถอนคืนนะคะ แบ่งออกเป็นสองระยะเวลา ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ กรณีนี้กฎหมายบอกว่า คุณจะต้องไถ่คืนไม่เกิน สิบ ปี ย่อหรือขยายก็ได้ แต่ไม่เกิน สิบ ปี กรณีของสังหาริมทรัพย์นะคะ ระยะเวลาของการขายฝากจะย่อขยายก็ได้ แต่ไม่เกิน สาม ปี ฉะนั้นคุณดูดีๆ ขายฝากกรรมสิทธิ์โอนไปยังผู้รับซื้อทันที แต่ให้สิทธิ์ผู้ขายไถ่ถอนคืนได้ ภายในกำหนดระยะเวลา ครูเอาที่ดินแปลงนี้ไปขายฝากไว้กับคุณมีกำหนดระยะเวลา ห้า ปี ก่อนครบกำหนดระยะเวลา ครูบอกว่ากรณีนี้ยังหาเงินมาไถ่ไม่ได้ ขอขยายต่ออีก สอง ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้รับซื้อโอเค ขยายต่อได้ค่ะ และการขยายครั้งนี้ก็ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินเหมือนกัน กรณีของอสังหานะคะ ก็เพิ่มเข้าไป ฉะนั้นในระหว่างนี้เมื่อครูต่อระยะเวลาได้ เพราะมันยังไม่เกิน สิบ ปี ครูต่อได้ค่ะ แล้วที่ดินแปลงนี้ยังเป็นของผู้รับซื้อฝาก ผู้รับซื้อฝากสามารถเอาที่ดินแปลงนี้ไปให้คนอื่น เช่าทำมาหากินได้ เช่าทำนาได้ เช่าทำมันสำปะหลังได้ เช่าทำร้านอาหารได้ หรือเอาที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่เป็นที่อยู่อาศัยไปให้คนอื่นอยู่อาศัยได้ แต่ภายใน สอง ปีที่ครูขยายหรือ ห้า ปีสัญญาตามฉบับแรก ครูมีเงิน ครูสามารถไถ่ถอนคืนได้ และคุณต้องส่งมอบทรัพย์นั้นคืนแก่ครู ฉะนั้นถ้านักศึกษาไปขายฝากที่สำนักงานที่ดินดูดีๆนะคะ ว่าคุณขายฝากใช่ไหม กรรมสิทธิ์มันโอนเลยนะ เพียงแต่ให้คุณมีสิทธิ์ไถ่คืนได้ภายในกำหนดระยะเวลาเท่านั้น เงื่อนไขประการต่อมาคืออัตราค่าไถ่ถอน คุณมาดูอัตราค่าไถ่ถอนนะคะ อัตราค่าไถ่ถอนกรณีของสัญญาขายฝากเนี่ยเขาบอกว่าการไถ่ถอนกันต้องไม่เกินกว่าร้อยละสิบห้านะคะ ไม่เกินกว่าร้อยละสิบห้าของราคาที่ขายฝากไม่ใช่ดอกเบี้ยนะ คุณเอาที่ดินไปขายฝากราคา หนึ่งพัน บาท เวลาไถ่ถอนจะต้องไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คือร้อยละของราคาอัตราดอกเบี้ยในการไถ่ถอนนะคะ ไม่เกินนี้ไม่เกินร้อยละสิบห้า ไม่เกินร้อยละสิบห้าของราคาที่ขายฝาก ไม่ใช่ร้อยละสิบห้าต่อปีไม่ใช่นะคะ ของราคาที่ขายฝาก โอเคนะ ฉะนั้นถ้าคุณ ยืมเงินหรือขายฝากที่ราคา หนึ่งแสน บาท กดเครื่องคิดเลขบัตรนาว หนึ่งแสน บาท มันต้องเท่าไหร่อ่ะ ไม่เกินร้อยละสิบห้า เท่าไหร่อ่ะ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม ก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขายฝาก เขาจะไม่ให้มันแพงมากเกินไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าต้องการเงินด่วนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขายฝากได้ ขายฝาก แต่อย่าลืมถ่าย ถ้าไม่ถ่ายภายในกำหนดก็จบ จบนะ พอจบปุ๊บ ผู้ขายเขาจะบอกว่าฉันขายที่ดิน สามแสน คุณก็ต้องซื้อ สามแสน นะ เพราะเขาจะขายราคานี้ ไม่ใช่การขายฝาก โอเคนะคะ โอเคนะ ต่อมา ถ้าปรากฏว่า ผู้ซึ่งขายฝากตาย ก่อนครบกำหนดระยะเวลาไถ่ถอน ทายาทขอไถ่ถอนคืนได้หรือเปล่า คำตอบ ทายาทขอไถ่ถอนคืนได้นะ เป็นมรดกตกทอด สมมุติว่าดำนะคะ เอาที่ดินมาขายฝากไว้กับครู กำหนดระยะเวลา ห้า ปี ปรากฏว่า สาม ปี ดำตาย เข้าปีที่สี่ ลูกของดำมาขอไถ่คืนได้ ครูแอนจะตอบปฏิเสธว่าไม่ให้ไถ่ไม่ได้ นะคะ เพราะว่ากรณีนี้มันเป็นมรดกตกทอดแก่ลูกของดำ เมื่อลูกของดำมาขอไถ่ครูก็ต้องให้ไถ่ ฉันใดกลับกันก็ฉันนั้น ถ้าครูในฐานะของผู้รับซื้อฝากตาย ทายาทของครูก็ต้องให้คุณไถ่ถอนคืนได้เหมือนกันนะคะ นี้ไม่เป็นไม่เป็นปัญหา เพราะมันเป็นมรดกตกทอดทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายผู้ซื้อและฝ่ายผู้ขาย แต่ประเด็นของสัญญาขายฝากก็คืออย่างที่จะเน้นย้ำคุณก็คือว่าการขายฝากกรรมสิทธิ์โอนไปยังผู้ซื้อทันที แต่ให้ผู้ขายฝากอย่างเราไถ่คืนได้ภายในกำหนดระยะเวลา ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ระยะเวลาในการไถ่ถอนไม่เกิน สิบ ปี สังหาริมทรัพย์ไม่เกิน สาม ปี ย่นหรือย่อหรือขยายก็ได้แต่ห้ามเกินนี้ ส่วนอัตราที่ทำการไถ่ถอนกันต้องไม่เกินกว่าร้อยละสิบห้าของราคาที่ขายฝาก เหมือนฝากไว้น่ะ ฝากไว้ ฉะนั้นระหว่างที่ฝากไว้กรรมสิทธิ์มันโอนนะคะ ต้องให้เขาโอนด้วยถึงแม้ว่าดอกมันจะน้อยก็ต้องให้มันโอนแหละเพื่อให้เขาได้ใช้ประโยชน์ แต่เมื่อคุณไถ่คืนแล้วกรณีนี้ห้ามแพงเกินไป กฎหมายก็เลยกำหนดอัตราไว้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นนายทุนครูแอนแนะนำให้ รับซื้อฝากนะคะ แต่ถ้าคุณเป็น ลูกหนี้ ครูแอนไม่แนะนำขายฝาก ครูแอนจะแนะนำให้พวกเราจำนอง อ่า ทีนี้เรามาดูกรณีของการจำนอง ขออนุญาตใครที่มีเอกสารแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วถ้าคุณเข้ามาดูคลิปคุณจะพบว่าด้านบนครูแอนก็ส่งลิงก์ เอกสารไปให้แล้วนะคะ ไม่รู้มันจะเก็บได้นานแค่ไหนเนาะ ถ้ามันเก็บไม่ได้อย่างที่บอก เดี๋ยวจะทยอยส่งให้บ่อยๆแล้วกัน แต่ถ้าเข้ามหาลัยก็ไปซื้อได้นะคะ ครูแอนไม่ได้มีส่วนอะไรนะคะ แค่ อยากอำนวยความสะดวกคุณมากขึ้น ก็เลยไปทิ้งต้นฉบับไว้ ครูแอนไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะคะ นี่แจ้งไว้ทราบก่อน ทีนี้ หน้าที่ ยี่สิบสอง ของเอกประกอบของเอกสารประกอบการเรียนการสอนว่าด้วยการจำนองนะคะ เขาบอกว่าการจำนองคือการเอาอสังหาริมทรัพย์ไปตราไว้เป็นการประกันการชำระหนี้ อันนี้จะไม่เหมือนกับขายฝาก ขายฝากกรรมสิทธิ์มันโอน แต่จำนองคือการเอาที่ดินไปเป็นประกันการชำระหนี้ คือมีหนี้เงินกันเกิดขึ้น แล้วก็เอาที่ดินเนี้ยไปจดจำนองไว้ ซึ่งแบบของการจำนองคุณฟังนะ แบบของสัญญาจำนองเหมือนซื้อขายเหมือนขายฝาก คือต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เหมือนกัน ถ้าไม่ทำเป็นโมฆะ ฉะนั้นจะบอกว่ายืมเงินกันแล้วเอาโฉนดที่ดินมอบไว้แก่กัน อาครูแอนยืมเงินหน่อย สามแสน แต่กรณีที่เก็บไปที่ดิน อาครูแอนเอาโฉนดไว้ให้คุณรับไว้ อาคุณรับไว้ รับโฉนดที่ดินไว้นะคะ ถือว่าเป็นการจำนอง หรือเปล่าตามกฎหมายคำตอบนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ การจำนองที่ถูกต้องคือต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ถ้าคุณไม่ทำกรณีนี้กลายเป็นโมฆะตามกฎหมาย เป็นโมฆะเลย ไม่ถือว่ามีการจำนองกันเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นคุณต้องไปจดทะเบียนจำนองด้วย เอาล่ะ พอเราบอกว่าการจำนองทำได้คืออสังหาริมทรัพย์นะคะ อันแรก อันที่สองก็คือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษก็จำนองได้เหมือนกัน นะคะ รวมถึงรถยนต์ รถยนต์ รถแทรกเตอร์ รถไถ รถเกี่ยวข้าว จำนองได้ แต่การจำนองรถยนต์ รถไถ รถแทรกเตอร์ ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานขนส่ง เพราะมันมีมูลค่า อย่างรถไถนี่เป็นล้าน เอ้ย รถ รถเกี่ยวข้าวมีราคาเป็นล้าน รถไถราคาหลายแสน รถยนต์ราคาหลายแสน ถูกไหม มันจำนองได้นะคะ ก็จำนองได้เหมือนกัน นอกเหนือจากสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะคะ ก็จะมีรถยนต์นี่แหละที่สามารถจำนองได้ แต่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียน ถ้าไม่ทำเป็นโมฆะหมดเลย โมฆะคืออะไร โมฆะคือไม่เคยมีการจำนองกันไว้เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นการจำนองกรรมสิทธิ์ไม่โอน ไม่เหมือนขายฝาก ขายฝากกรรมสิทธิ์โอนทันที แต่จำนองรถยนต์ยังเป็นของเรา ที่ดินยังเป็นของเรา เรายังคงทำมาหากินได้ คุณลองหลับตานึกคุณพ่อคุณแม่เราได้เอาที่ดินไปจำนองกับธนาคารธกสหรือเปล่า ถ้าทำนะคะไปเอาเงินธกสออกมาเนี่ยแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เราอะจำนองพอสิ้นปีมาก็ต้องไป จ่ายหนี้ไปจ่ายดอกเบี้ยถูกไหมคะแต่เรายังคงมีสิทธิ์ทำมาหากินในที่ดินถ้าเป็นขายฝากไม่ใช่ขายฝากกรรมสิทธิ์จะเป็นของนายทุนทันทีไม่ใช่ของเราแล้วนะคะฉะนั้นครูแอนแนะนำว่าถ้าคุณเป็น ลูกหนี้ครูแอนอยากให้จำนอง อยากให้จำนองนะคะกรรมสิทธิ์มันไม่โอน ไม่โอนคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณไปชำระหนี้คุณพร้อมเมื่อไหร่คุณไปชำระหนี้แล้วก็สามารถส่งดอกเบี้ยได้เรื่อยๆแล้วแต่แล้วแต่ตกลงกันไว้กับเจ้าหนี้อย่างไรนะคะ ทีนี้คุณมาดูการบังคับชำระหนี้ด้วยการจำนองจะไม่เหมือนขายฝาก ขายฝากกรรมสิทธิ์โอนเลยถ้าคุณไม่ถ่ายถอนไม่ต้องไปทำอะไรอีกจบแล้วมันเป็นของเขาแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นจำนองเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ยึดเอาที่ดินนั้นเป็นของเขาเลยทันทีทำไม่ได้ ฉะนั้นการบังคับจำนองมันมีสองหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์แรกเราเรียกว่าบังคับจำนองหลุด คำว่าบังคับจำนองหลุดก็คือเจ้าหนี้นี่แหละจะเอาที่ดินไปเป็นของเขาแต่มันมีเงื่อนไขไม่ใช่จู่ๆแล้วจะไปเป็นของเขาได้เลย เงื่อนไขแรกก็คือว่ามูลค่าหนี้ที่เราเป็นกันอยู่ต้องมีราคาสูงกว่าราคาของที่ดิน ไม่งงนะ หนี้ที่เราเป็นอยู่ต้องมากกว่าราคาของที่ดิน อ่าอันนี้น่าจะเข้าใจ ที่ดินราคาประเมินของสำนักงานที่ดิน หนึ่งแสน บาทแต่เราเป็นหนี้กันที่ ห้าแสน บาทอันนี้เข้าเงื่อนไขแรกแล้วโอเครับได้ ว่าจะเอาที่ดินเนี้ยเป็นของเจ้าหนี้ เพราะที่ดินมาราคาแค่แสนเดียวแต่คุณเอาเงินเข้ามาถึง ห้าแสน บาท กรณีที่สองค่ะ เป็นการประกันหนี้รายเดียวคุณไม่ได้เอาที่ดินแปลงนี้ไปจำนองไปกับในเอในขอในในไข่ในดำในเขียวในม่วงอีกเป็นหนี้รายเดียวเลย เป็นหนี้รายเดียว กรณีที่สามขาดส่งดอกเบี้ยมาไม่น้อยกว่าห้าปีติดต่อกัน ขาดส่งดอกเบี้ยมาไม่น้อยกว่าห้าปีติดต่อกันถ้าเป็นอย่างนี้ เจ้าหนี้สามารถบังคับจำนองหลุดได้แต่ต้องฟ้องศาลแสดงให้ศาลเชื่อว่ามันเป็นเยี่ยงนั้นจริงๆมีสัญญากู้ยืมเงินกัน ห้าแสน มีราคาประเมินของที่ดินว่าราคาที่ดินเนี้ยแค่แสนเดียวแต่ตอนเนี้ยฉันให้เงินเธอไปถึง ห้าแสน บาท กรณีที่สองไอ้ที่ดินแปลงเนี้ยจำนองไว้หลังโฉนดที่ดินน่ะมีชื่อฉันคนเดียวไม่ได้มีคนอื่นที่คุณเอาไปจำนองเพิ่ม กรณีที่สามขาดส่งดอกเบี้ยมาแล้วถึงห้าปีติดต่อกันกรณีนี้เจ้าหนี้บังคับเอาที่ดินนั้นเป็นของเจ้าหนี้ได้เลย เราเรียกว่าการบังคับจำนองหลุด กรณีที่สองเราเรียกว่าการขายทอดตลาด การขายทอดตลาดคืออะไร คือกรณีที่มันไม่เข้าเงื่อนไขแรกแหละคุณขา ราคาที่ดินมันหนึ่งแสนแต่เราให้กันจริงๆแค่ แปดหมื่น แต่คุณไม่เคยชำระหนี้เลย ไม่เคยส่งดอกเบี้ยเลย เจ้าหนี้เดือดร้อนอยากได้เงินคืนแล้ว ตอนนี้ต้องฟ้องศาลเพื่อบังคับจำนอง เพื่อบังคับจำนอง ข้อเท็จจริงปรากฏว่าการบังคับจำนองครั้งนี้ขายได้แสนสาม แสนสาม เจ้าหนี้ไม่ได้เอาไปทั้งหมดแสนสาม เจ้าหนี้ก็เอาไปส่วนที่เจ้าหนี้ที่ลูกหนี้เป็นหนี้เราเท่าไหร่คะ แปดหมื่น บวกค่าเสียหายบวกค่าฤชาธรรมเนียมบวกอะไรก็แล้วแต่รวมกันแล้วประมาณแสนหนึ่งหรือแสนเอ็ดอ่ะเจ้าหนี้ก็เอาไป นะคะที่เหลือให้ใครให้ลูกหนี้ เหลือแล้วต้องให้ลูกหนี้นะเหลือแล้วให้ลูกหนี้ไม่ใช่เอาไปทั้งหมดเพราะเป็นหนี้กันแค่ เก้าแสน บวกค่าธรรมเนียมศาลบวกค่าทนายความที่เขาแพ้คดีเขาก็ต้องจ่ายให้ฝั่งคุณถูกไหมเมื่อเขาจ่ายให้ฝั่งคุณด้วยนอกเหนือจาก เก้าหมื่น ก็จ่ายให้ฝั่งคุณด้วยก็อาจจะเป็นแสนหนึ่งแสนหนึ่งแล้วแต่เหลืออีก หนึ่งหมื่น ก็คืนลูกหนี้ไป หรือขายได้ สามแสน ก็ให้เฉพาะแสนหนึ่ง เก้าหมื่น ยังไงต้นได้อยู่แล้วรวมค่านู่นนี่นั่นนึกมาออกไหมคะแล้วที่เหลือก็ให้ลูกหนี้ไปนั่นคือกรณีของการขายทอดตลาด นะคะขายทอดตลาด แต่ถ้าได้น้อยกว่าหนี้ที่เป็นกันอยู่ช่วงนี้โควิดขายยังไงก็ขายไม่ได้หรอกไม่มีคนซื้อไม่มีใครมีเงินซื้อ ราคาของที่ดินเนี่ยแสนหนึ่ง เป็นหนี้กัน เก้าหมื่น แต่พอขายทอดตลาดจริงๆได้แค่ แปดหมื่นห้าพัน ได้ แปดหมื่นห้าพัน กรณีนี้เจ้าหนี้เอาไป แปดหมื่นห้าพัน แล้วเรียกอะไรกับตัวลูกหนี้ไม่ได้อีกแล้วนะ จะมาบอกว่าให้ลูกหนี้ไปวิ่งหายืมเงินมาให้มันเต็ม เก้าหมื่น ไม่ได้นะมันจบจบแค่นั้นจริงๆทำอะไรไม่ได้ ขายได้ แปดหมื่นห้าพัน ก็ต้องเอาไป แปดหมื่นห้าพัน นั่นคือกรณีของการบังคับจำนอง ด้วยการขายทอดตลาดค่ะ เห็นไหมคะ เงินเหลือลูกหนี้ได้แต่ถ้าไม่พอหนี้ลูกหนี้ไม่ต้องหามาเพิ่มนั่นคือข้อดี คือการจำนองโอเคนะจำนองต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ถ้าไม่ทำตกเป็นโมฆะขายฝากต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ถ้าไม่ทำเป็นโมฆะแต่ขายฝากมากกว่า จำนองมากกว่าซื้อขายคือต้องมีระยะเวลาในการไถ่ถอนคืนด้วย กรรมสิทธิ์ขายฝากโอนทันทีแต่จำนองกรรมสิทธิ์ไม่โอนคุณในฐานะของผู้จำนองยังคงมีสิทธิ์เข้าทำมาหากินในทรัพย์นั้นได้อยู่ โอเคนั่นคือการจำนองทีนี้เรามาดูกรณีของการจำนำ จำนำอยู่หน้า ยี่สิบสาม จำนำที่ครูจะพูดถึงไม่ใช่จำนำใน สาธารไอ ของรัฐไม่ใช่ไม่ใช่จำนำในร้านทอง ไม่ใช่นะเป็นการจำนำระหว่างคุณกับครู คุณกับครู คุณและเพื่อนคุณ อ่าเป็นการจำนำระหว่างคุณกับเพื่อนคุณคุณและครูไม่ใช่ อ่า สถานโรงรับจำนำของรัฐไม่ใช่ไม่ใช่ร้านทองไม่ใช่นะคะ กรณีนี้กฎหมายว่าไม่มีแบบไม่ต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ต้องการส่งมอบทรัพย์ถือว่าจำนำนั้นสมบูรณ์แล้ว แค่การส่งมอบทรัพย์เนี่ยค่ะคุณขาสมบูรณ์แล้วและทรัพย์ที่สามารถจำนำได้มีเฉพาะสังหาริมทรัพย์เท่านั้น สังหาริมทรัพย์เท่านั้นที่สามารถจำนำได้ และสมบูรณ์ด้วยการส่งมอบ การสิ้นสุดการจำนำคือการส่งมอบทรัพย์ที่จำนำคืนให้กับผู้จำนำ ฉะนั้นแล้วคุณอย่าเผลอเพื่อนบอกไม่มีตังเอาโทรศัพท์มาจำนำไว้กับคุณคุณเอาเงินให้เพื่อนไปแล้วพันหนึ่งแล้วคุณก็เอาโทรศัพท์เพื่อนมาแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเธอฉันลืมบอกแม่ลืมบอกกิ๊กไปว่าช่วงนี้โทรศัพท์ไม่อยู่กับฉันฉันจะอ้างว่าโทรศัพท์เสียนู่นขอเอาโทรศัพท์กลับมาโทรก่อนได้ไหมถ้าคุณยื่นโทรศัพท์คืนเพื่อนสัญญาจำนำเป็นอันระงับทันที ห้ามผิดหลงเด็ดขาดเห็นไหมคะเพราะคุณไม่มีหลักฐานไงคุณอย่าลืมเพราะการจำนำสมบูรณ์ด้วยการส่งมอบเท่านั้นนะคะฉะนั้นแล้วการที่คุณเอาทรัพย์ที่เขามาจำนำคุณเนี่ยกลับคืนไปยังตัวของผู้ซึ่งจำนำสัญญาจำนำก็เป็นอันระงับนะคะอย่าหาทำอย่าหาทำ ทีนี้คุณมาดูการขายทอดตลาดกันบ้างของกรณีของทรัพย์ที่จำนำนะ การขายทอดตลาดทรัพย์ที่จำนำมันมีเงื่อนไขและขั้นตอน เพราะจำนำมันเป็นเรื่องของสังหาริมทรัพย์ถูกต้องไหมคะ การจำนำเป็นเรื่องของสังหาริมทรัพย์ฉะนั้นแล้วกรณีนี้มันต้องมีเงื่อนไขกันนิดหนึ่ง ถ้าคุณจะบังคับจำนำคุณต้องทำการบอกกล่าวก่อนสมัยนี้ไม่ต้องเป็นจดหมายก็ได้ใช้ ข้อความทางอิเล็กทรอนิกส์ inbox ในเฟซหรือ Instagram หรือใน ไลน์ ได้หมดเธอวันนี้คือวันที่เราตกลงกันไว้ว่าเธอจะมาไถ่โทรศัพท์คืนนะ เธอเอามาไถ่คืนด้วยเธอมาไถ่คืนด้วยนะอย่างเงี้ยนะคะ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าถ้าไม่ไถ่คืน หลังจากที่ทวงกันไปแล้วกำหนดแล้วไม่ไถ่เธอต้องมีการทวงรอบสองนะ รอบสองคุณต้องบอกไว้ว่าเอาแหละรอบแรกฉันให้เวลาเธอแล้วนี่เธอไม่มานะตอนนี้ฉันจะขายแล้วนะฉันจะขายทอดตลาดแล้วนะ สถานที่ที่ฉันจะขายทอดตลาดก็คือตลาดไนท์บาซ่าตลาดเย็นที่ไหนก็แล้วแต่ ฉันจะขายแล้ว ถ้าเธอว่างมาละกัน ถ้าเธอแบบว่างมาดูแล้วฉันจะขายตอนนี้เวลานี้ที่ตลาดนี้ คือต้องบอกเวลาบอกสถานที่ว่าคุณจะขาย ถ้าคุณไม่ทำ ไม่มีกรณีบอกครั้งแรกก็ไม่บอก จะขายก็ยังไม่บอกว่าขายที่ไหน ถือว่าคุณขายทรัพย์ที่จำนำไม่ชอบ และถ้าเกิดเขามาขอไถ่ถอนคืนแล้วคุณไม่มีให้เขากรณีนี้คุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขานะคะ ฉะนั้นต้องทำให้ครบถ้วนด้วยในส่วนของการบังคับจำนำ เรามาดูจำนวนเงินที่บังคับจำนำกันบ้างดีกว่า การบังคับจำนำถ้าจำนวนเงินที่ไม่พอใช้หนี้ จำนำโทรศัพท์มือถือห้าร้อยหรือพันหนึ่งแต่ขายได้สามร้อยหรือแปดร้อยมันไม่พอหนี้อ่ะ ถามว่าลูกหนี้ต้องรับผิดชอบไหม กลับไปที่จำนอง จำนองบอกลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบถูกไหมคะ แต่ถ้าจำนำลูกหนี้ต้องรับผิดชอบนะคะ ขายไม่พอชำระหนี้ลูกหนี้ต้องรับผิดชอบ จำนำห้าร้อยขายได้แค่สามร้อยอีกสองร้อยลูกหนี้ต้องเอามาเพิ่มให้ด้วยค่ะ นะคะ ต้องเพิ่มให้ด้วย จำนำโทรศัพท์พันหนึ่งขายได้แปดร้อยอีกสองร้อยไม่พอชำระหนี้ลูกหนี้ต้องเอามาเพิ่มให้ด้วย จึงจะทำให้หนี้นั้นหลุดพ้นนะคะ นั่นคือกรณีของการจำนำนะ โอเค จำนำจำนองก็ไม่ได้ยากอะไรขายฝากด้วยนะคะ ที่รักขาคลิปหน้า อาจจะมีค้ำประกันหรือยังไงเดี๋ยวเรามารอดูคลิปหน้าคุณแอนจะสั่งงานแล้วนะ จะสั่งงานแล้วเตรียมความพร้อมนะคะ รับงานชิ้นแรก รับงานชิ้นแรกนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก เดี๋ยวงานชิ้นแรกมาจะมาพร้อมคลิปเสียงนะคะ จะมาพร้อมคลิปเสียง อันนี้บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ครูทยอยลงคลิปให้คุณเยอะพอสมควรแล้ว พอที่จะคุณจะทำงานส่งครูได้แล้ว ฉะนั้นคลิปหน้าจะมาสั่งงานนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ